ก็สวัสดีอีกรอบครับเพื่อนๆช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว เนื่องจากบั้งไฟอีกบั้งไม่มาตามเวลา มีการเลทกันเกิดขึ้นเนี่ยบั้งนี้มารอเขาจะประท้วงว่าจะยกกลับอ่ะ เมื่อกี้นี้ ก็พอดีบั้งที่ถ่วงเวลา กำลังมาขึ้น จะขึ้นสู่ฐานครับบั้งนี้คือมาผิดเวลาครับ นะ ผมจะพาไปชมการเอาบั้งไฟขึ้นฐานของเขาครับ ฐานที่3อ่ะ บั้งนี้มาเวลาเลทนะ ดู ผมจะให้ดูบั้งไฟ ที่เมื่อสักครู่นี้เขาเอาไป ที่จุดนี้คือตะไลนะครับ ที่เล็กๆอ่ะ เนี่ยเป็นตะไลไม่ใช่บั้งไฟ ผู้แดดร้อนมาก เนี่ย ถ้าเป็นกลางคืนจะสวยงามนะ มีการจุดพลุ สีครับ ขึ้นแล้วครับ ไฟเล็กครับประเภทกลางร่มนะครับเนี้ย จุดขึ้นไปเวลาลงมันจะกลางร่มเหมือนของมันเอง บังไฟไป ยังไม่หยุดครับยังไม่หยุด ดูนะครับร่มไม่ออก อันนี้พวกที่ ลงกันเขาจะลงว่าร่มกลางไม่กลางครับ บั้งนี้ก็มีร่มนะครับ ร่มไม่กลางครับ ร่มยังไม่กลางครับบัง แต่ไม่ทิ้งควันนะ กลางละ บั้งนี้ร่มไม่กลางนะ ก็ดู บั้งนี้เข้าบั้งไฟขึ้นต่อ บั้งก่อนหน้านั้นได้245นะ ค่อยลืมมาลมมา เสียดายแฮะ สะเพร่ามาก ผมนึกว่ามัน จะมีร่มให้เยอะๆเหมือนพนมไพร
พวกคือจังสนามนะครับ
บังนี่ผิดเวลาหมู่ถ่าตั้งโดน
โอ้ยบางนั้นนุ่มย่อยเบิดแล้วน่ะ
บังนั่นเพิ่นถึงเวลาเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นแบกมาเมื่อกี้เพิ่นประท้วงอยู่
นิสิตสุราไป
อืม
เป็นย่างย่าง
เออเดี๋ยวเพิ่น40ถึง2
ของวัดเนรมิตอันนั้นบ่ครับ โอ้ยเมื่อกี้นี่เวลามันน้อยกว่าเพื่อนนะ
มันปืนใหญ่ นี่กันนี้ที่สุราอีก
นิสิตสุราคือกันบ่
แม่น
บั้งไฟเขาก็มีค่ายนะครับมีหลายค่าย <laughs> โอ้มาขายผัด แดดวันนี้มันสู้แดดบ่ได้หรอพ่อใหญ่
ครับ
แต่ลมเคลื่อนต้องเคลื่อนตามเด้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับ
อ๋อเขาไม่ใช่ จุดบั้งแตกนะ ถ้าเป็นกลางคืนจะสวยอยู่ อันนี้บั้งไฟกลางร่มมา
กลางว่ากลางกลางว่ากลาง
อันนี้เป็นบั้งไฟกลางร่มบั้งไฟเล็กบั้งไฟหมื่นบอกเนอะอันนี้
กลางไม่กลางกลางไม่กลาง
เขาจะลุ้นว่ากลางร่มไม่กลางครับผมว่าไม่กลางลงขนาดนี้แหละ ไม่กลางอะลงแล้ว ลงเร็ว ไม่ทิ้งควันด้วย
กลางเฉย
กลางอยู่แม่นวะ
กลางเขาอีก
เด็กเล็ก <laughs> ที่แตกต่ำ <laughs> สวัสดีครับบั้งไฟประธานเริ่มจุดแล้วดูด้วยกันครับ600กว่าคน เตรียมดูบั้งไฟครับ น้องก็วิ่งหาที่โล่งๆแล้ววะ ผมจะลองมั่ง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ทำไมนี่ควันเยอะจัง ฮะ อันนี้ควันคือหลายแต่ เอ๊ะ อันนี้ควันคือหลาย
น้อยแล้ว
อันนั้นบ่
ว้ายบ่ได้ดอก200ก็บ่ได้ดอกนี่
แปลกบั้งนี้ควันเยอะมาก
น้อยลงมาเลิกอยู่
นั่นดิยังแนมเห็นอยู่น่ะ
เออมันตัวใหญ่แล้ว รุ่นนี้รุ่นยาก ต่ำมาสั่นราคาบอกสูงมือ เขาเปิดราคาอยู่ที่240ถึง275ช่างเขาเปิด ถ้าเกิน275ก็คือบั้งไฟชนะ ถ้าอยู่ใน240ถึง275นี่ เสมอกัน ถ้าต่ำกว่า240นี่แพ้ เวลาครับวินาทีเขาจับมีกรรมการจับ เขาก็จะประกาศ
ผู้ใดเป็นคนเปิด
ช่าง
ช่างบ่
บั้งไฟครับ
ช่างเมืองไฟเปิดให้แม่นบ่
แมน
อ๋อ
ห้ามลองกรอบกาบกล้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้บั้งไฟมันชัน ถ้ามันชันมันจะเข้าเมือง เขาออกแบบให้ฐานมัน นอนเฉยๆครับ
ทางคุณบ่มีบ้านคนบ่
มีกันเหรอครับ
ห่างๆแม่นบ่
มีก็มีหลายหมู่บ้านอยู่
เอ้ามันไปบ่ถึงบ่
บางทีมันคันมันออกทางหมุนมัน หมู่บ้านหลาย
บ่
แต่ว่าทางคันตรงออกไปทางหมุนมันบ่ค่อยมี
อ๋อ